สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ มาตามติดรถคันใหญ่กันหน่อยวันนี้ครับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่มากครับ อันนี้คุณตานะครับเจ้าของรถ คุณตาชื่ออะไรครับผม
สว่างโพธาริน
สว่างโพธารินนะครับ นี่คุณตานะครับ สังกัดอยู่ที่บ้านปลาข้าวครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างานบ้านปลาข้าวนะครับ คุณตามาช่วย นี่ครับ มาช่วยดันคันนี้ขึ้นครับ ติดลมแต่เมื่อคืนครับ โอ้ลำบากเลยครับ เล่นกันนานเลย นี่จะมาขอรีวิวรถคุณตานะครับนี่ 5715S กี่แรงม้าครับคุณตา
96
96 แรงม้านะครับ
เทอร์โบ
96 แรงม้าเทอร์โบนะพี่น้องโอ้ มาดูสเปคกันหน่อยครับ สเปคยาง
ล้าน
แกะมือหนึ่งเลยเหรอครับคุณตา แกะมือหนึ่งเลยเหรอครับ
มือหนึ่ง
โอ้เท่าไหร่ครับ
เงินสด1.5 ล้านเงินดาวน์1.7
โอ้
ล้าน 7 แสน
ถ้าเป็นเงินสด1,500,000นะครับ ถ้าเป็นเงินดาวก็ประมาณ1.7 ล้านคุณตาว่ากันนะครับนี่ โอ้เบิกมาครับ
23 ปี
ปี34
23
23
23 ปีนะ
23 ปี โอ้
ใช้งานมา13 ปี
13 ปีนะครับ ใช้งานมา13 ปีแล้ว
มาในทำยังเลยนี่
เครื่องเดิมๆมาตรฐานชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วครับ
เดิม
เรื่องความคงทนของจอห์นเดียร์ คุ้มพลังรอบเครื่องเบาเขาว่างั้นเนาะประหยัดน้ำมัน อันนี้คือข้อดีของเขานะครับจอห์นเดียร์มาดูสเปคยางหน้าครับ 12.4 ขอบ 24 นิ้วครับ อันนี้คือยางหน้านะ
เป็นแม่น้ำรถเลย
อันนี้ยางท้าย เป็นยางมากับรถโดยตรงครับนี่ ใช้มา13 ปีดูครับ แทบจะไม่สึกอะไรเลยอู้ทนมากครับนี่ อันนี้ 18.4 นะครับ ทับ 30
4 ครับอีก30
ขอบ 30 นี่ครับอู้มีเวทด้วยเขาเรียกเวทนะทานเนาะ
เมตร
นี่จอห์นเดียร์เขาบุกงานหนักอยู่แล้วครับ สำหรับจอห์นเดียร์ อันนี้ผ่านนะครับ โอ้ ผ่านเท่าไหร่นี่ ผ่าน6นะครับ ผ่าน6กี่นิ้วครับตานี่
ไม่รู้เหมือนกันเลย
น่าจะ26 นิ้วนะ
26 นิ้ว
น่าจะ26แล้วครับ โอ้นี่พีทีโอนะ อันนี้ผมจะมาขออนุญาตคุณตารีวิวรถหน่อยครับสัก หนึ่งคลิปครับสักประมาณ10 นาทีเนาะนานๆผมจะเห็นจอห์นเดียร์ โอ้ นี่ครับ คุณตาจากบ้านปลาข้าวตอนนี้ผมอยู่สังกัดณบ้านปลาข้าวครับ ตำบลปลาข้าวอำเภอเมืองครับผม จังหวัดอำนาจเจริญโอ้เขตนี้เขาใช้จอห์นเดียร์นะรถรุ่นใหญ่ครับ มาช่วยคันนี้ครับนี่ ติดลมแต่เมื่อวาน โอ้ใหญ่มากใหญ่มากน้อง ดูความกว้างเขาครับ น่าจะ2.40 เมตรหรือเปล่าครับนี่ความกว้าง โดยประมาณนะผมว่า นะครับพาพี่น้องมาชม อีกแนวหนึ่งครับอย่างหนึ่งครับนี่ กับรถแทรกเตอร์อีกค่ายหนึ่ง นะครับจอห์นเดียร์ครับ 5715S หรือว่า96แรงม้าครับ อู้คันใหญ่ครับนี่ปาล์มนุ่มสเปกรอบคันครับ เป็นรถเดิมๆครับนี่ใช้งานเป็นรถเดิมๆเลย นะครับ มาด้านท้ายให้ผมนะครับรถติดลม10ล้อติดลมแต่เมื่อวานครับนี่ โอ้ถ่ายเพื่อนๆได้ชมครับนี่ตัวนี้ใช้มา13ปีนะครับนี่ยังเปรี้ย ยังดีมากยังสภาพอู้ความคงทนนี่ชื่อเสียงเรียงนามเขานี่มาตรฐานครับนี่ จอห์นเดีย น่าจะ made in Mexico หรือเปล่าครับตัวนี้รุ่นนี้ นะครับ นี่ก็บรรยากาศเช้าๆครับนี่มาถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อีกแนวหนึ่งครับนี่ ของยังไงผมก็มาอยู่จนถึง หามรุ่งหามค่ำมานี่หามพื้นหามมืดหามเช้าเลย นะครับก็พอดีรถแทรกเตอร์ใหญ่มาพอดีก็ถ่ายเพื่อนได้ชมครับ ก็ฝากด้วยนะครับช่องของผม ล.โหลนรวมดั้มรวมสุขตามคันนะครับ นี่มีอะไรแปลกๆไหมก็จะถ่ายให้ได้ชมครับฝากด้วยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ